หลังจากประเทศไทยถูกสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติหรือไอบาเพิกถอนสิทธิ์การเป็นสมาชิกชั่วคราวไปเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเนื่องจากสมาคมมวยสากลสมัครเล่นไม่ทำการเลือกตั้งภายในเวลาที่กำหนด หน่วยงานหลักอย่างการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.และคณะกรรมการโอลิมปิกต่างเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อหวังให้ทีมกำปั้นไทยซึ่งเป็นความหวังเหรียญทองโอลิมปิกและกีฬาระดับอาเซียนและเอเชียได้มีโอกาสขึ้นสังเวียนอีกครั้ง เริ่มจากกกท.ได้คณะทำงานศึกษาแนวทางการจัดตั้งองค์กรมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเพื่อเข้ามาดูแลการตั้งสมาคมใหม่และจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมให้เรียบร้อยรวมถึงการเตรียมนักกีฬาด้วย ขณะที่คณะกรรมการโอลิมปิกไทยได้เข้าหารือกับนายชิงกัววูประธานไอบาเพื่อให้รับรองคณะทำงานของกกท.ซึ่งไอบาได้รับปากว่าหากส่งรายละเอียดคณะทำงานได้ทันปลายเดือนนี้ก็จะคืนสิทธิการเป็นสมาชิกให้เหมือนเดิม ความคืบหน้าดังกล่าวทำให้แฟนกีฬาชาวไทยเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เพราะทุกอย่างเริ่มจะคลี่คลายขณะที่ทีมกำปั้นไทยที่หอบเสื้อผ้าออกจากแคมป์เก็บตัวที่จังหวัดอยุธยาก็เริ่มมีขวัญกำลังใจกลับมาอีกครั้ง
วันนี้ก็มาก็ไม่ครบครับผมเพราะว่าเห็นทาง ทหารเรือมีพวกพี่อำนาจมีอภิเชษฐ์อะไรพวกนี้เขาก็ไม่ได้มาด้วยครับ แต่ก็ทุกคนก็ที่มาก็ มีประมาณ 7-8 คนครับผม
โอเคแล้วพอรู้สาเหตุไหมทำไมเขาไม่มา
ครับอันนี้
สาเหตุไหม
ไม่ทราบครับผมครับผม ครับ
สภาพจิตใจของนักมวยทุกคนก็รู้สึกดีขึ้นเพราะว่า เหมือนกับว่าการจัดบริหารที่จะส่งแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกนี่มันใกล้จะสมบูรณ์เต็มร้อยแล้วครับแต่นี่ก็ต้องดูอีกหน่อยนึงว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงไหมแต่ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไงก็ พร้อมนักมวยทุกคนพร้อมครับผม
อย่างแรกก็คือช่วยเหลือด้าน เบี้ยเลี้ยงค่ะแล้วก็ความสะดวกสบายของนักกีฬาอย่างนี้ค่ะแล้วก็แมตช์ หรือว่าโอกาสแล้วก็ แมตช์แข่งขันที่นักมวยจะได้ออกการแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทางสมาคมนี่อยากให้ได้นายกสมาคมใหม่ไว้
ก็ คนไหนก็ได้ค่ะ ที่คนไหนก็ได้เพราะว่าพวกหนูก็มีหน้าที่ซ้อมแล้วก็เพื่อออกไปแข่งขันค่ะ
แต่ล่าสุดในการรายงานตัวของทีมกำปั้นไทยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาปรากฏว่ามีนักชกไทยเข้ามารายงานตัวเพียง 8 คนจากทั้งหมด 20 คนหายไปถึง 12 คนเลยทีเดียวท่ามกลางกระแสข่าวต้นสังกัดที่เป็นฝ่ายของสมาคมชุดเก่าไม่ยอมปล่อยตัวนักกีฬาออกมา ทำให้นายมนตรีชัยพันธ์ประธานคณะทำงานของกกท.ต้องออกตัวว่างานนี้ทำเพื่อชื่อเสียงของประเทศชาติและความสุขของแฟนกีฬาชาวไทยไม่ได้ทำเพื่อองค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่อย่างใด ขณะเดียวกันหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับ3เหล่าทัพก็ออกมาประสานเสียงว่าจะให้การสนับสนุนกิจกรรมของคณะทำงานของกกท.ชุดนี้อย่างเต็มที่ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นักชกไทยจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทำศึก World Championship ในเดือนกันยายนที่ประเทศอาเซอร์ไบจานซึ่งเป็นรายการคัดเลือกโอลิมปิก 2015 และการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่ประเทศอินโดนีเซียในเดือนพฤศจิกายนกันครบทั้ง 20 คนหรือไม่ ถึงตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าการได้เข้าวัดในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาจะทำให้คนที่หายใจทิ้งไปวันๆแถมยังเป็นตัวถ่วงความเจริญของวงการกำปั้นไทยจะคิดได้ลืมเรื่องบาดหมางลืมเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเลิกแย่งชิงอำนาจกันสักทีแล้วหันมาช่วยกันทำให้วงการกำปั้นรวมไปถึงวงการกีฬาอื่นๆพัฒนาต่อไปเพราะที่ผ่านมาเราเสียเวลากันไปมากแล้ว